学习用品学习用品学习用品 อุปกรณ์การเรียน 文具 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 เครื่องเขียน 铅笔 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 ดินสอ 橡皮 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 ยางลบ 尺子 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 ไม้บรรทัด 钢笔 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 ปากกา 修正液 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 น้ำยาลบคำผิด 铅笔盒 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 กล่องดินสอ 书 书 书 หนังสือ 本子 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 สมุด 剪刀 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 กรรไกร 订书机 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 เครื่องเย็บกระดาษ 胶水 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 กาว 胶带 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 สกอตเทป 卷笔刀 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 กบเหลาดินสอ เหมยกงเตา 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 มีดคัตเตอร์ 计算器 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 เครื่องคิดเลข 书包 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 กระเป๋าหนังสือ 字典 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 พจนานุกรม ฉายปี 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 ดินสอสี 感谢你的观看 ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราซื้อด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปละค่ะ ใจเจียนค่ะ